สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกฤษกร เดชมากครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพงษ์เดช เพชรพันธ์ครับ
วันนี้จะมาจดสมุดบันทึกความดีครับ ทำความสะอาดห้องน้ำครับ เอาก้อนอิฐมาดับที่พื้นทางไปห้องน้ำเพื่อกันลื่นครับ
จัดรองเท้าครับ กวาดขยะบนถนน เทขยะในหลุมขยะ
รดน้ำต้นไม้ครับ ช่วยคุณครูดูแลน้อง ป.2 ครับ กวาดขยะในห้องพักครูครับ นำขวดพลาสติกไปใส่ที่ขยะรีไซเคิล กวาดขยะข้าง อสทช. ทุก 10 ครั้งที่ทำความดีจะนำไปให้คุณครูที่ปรึกษาปั๊มสติกเกอร์เด็กดีศรีไหนหนังให้ครับ